สูง สูง
สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กินยังไงฮะ
กินน้ำแก้ว
กินยังไงให้มีความสุข นี่คือท่ากิน <laughs> ท่ากินของชายเพิ่มนะคะพี่น้อง
สูง
กินจังได ให้คุณพ่อคุณคุณแม่ได้กินอยากกินน้ำ
สูง
<coughs> มีความสุขครับ มีความสุขคักถ้ากินเพิ่น
เสียงด้วยครับเสียงด้วย อ่า อร่อยไหมครับ
กินจังใดก็เป็นตาแซ่บแท
อ่าบวกด้วยบว้กด้วยบวกด้วยบวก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 
ดู มีความสุขมากนะคะ ถ้านั่งกิน โอ้โห เบิ่งตากระยืมพ่อตา อร่อย อร่อยครับ ดู
สูงสูง
ดู
สูง เอาลงเอาลง เอาลงเอาลง
กินจังใดให้มีความสุข
เอาลง
ผมกินกลางทางเลยครับพี่น้อง
เอาลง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 มา
ผมสิกินกลางทางเลยเด้อครับ
เอาลงมาเอาลงมา เอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาเออเอาลงมา เอาตกใจตกใจตกใจยะ มานี่ก่อนมานอนตัวนี้อ่ะ
มันมีทางไปว่าทางนั้น
นอนเล่นดิน
เอาลง เอาลง
<laughs> อาบแดดจักหน่อย อาบแดดจักหน่อยแดดอ่อนๆ
อาบแดดอาบแดด
เอาลง เอาลงไปนอนลงไป
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาลง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรย่าจะไปนา
แดดอ่อนๆ
เอาลงไป
ย่าจะไปนา
ผมสินอนกินอยู่หมุงนี้ก่อนครับ
เอาลงนอนไป
แดดอ่อนๆ
เอาลงไป
นอนลงนอนลง
นอนลงนอนลงไปนอนไป
เอ้
นอนลงไปนอนลงไป
นอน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 เอ้ยคนเก่งคนเก่ง
งอแงครับพี่น้องเบิ่งงอแงแล้ว
เอ้ยเก่งมากๆเลยนี่
งอแงแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
ของกิน
นี่มัน
อยากกลับไปแล้ว
นี่มันของกิน
ต้องห่วงน้ำป่า
ของกินบ่มีงอแงแล้ว
เอานอนลง
ชายเพิ่มงอแงแล้วไม่อยากนอนไม่อยากเล่นแล้วไม่อยาก อาบแดดแล้ว
นอนลงไปนอนลงไปนอนลงไปเออนอนลงไปเออนอนลงไปเออ
เคยเห็นสร้างอาบแดดบ่
นอนลงไปนอนลงไปคนเก่งคนเก่ง
<laughs>
นอนลงไป นอนกันนอนกันนอนกันนอนไป นอนไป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  นอนลงไป เออนอนไป
ผมบ่อยากนอนผมอยากกินผมอยาก
เห็นไหมหมดแล้ว
ผมอยากกินในอัน กระเป๋าพ่อแม่เสบียงแม่
นอนลงนอนลงไปนอนลง นอนลงไปเออ
บักหลาบ่อยากนอนพ่อ
เออเก่งเก่งเก่ง
บักหลาบ่อยากอาบแดดมันฮ้อน
นอนลงเลยนอนลง นอนลงไป นอนลงไปนอนลงไป นอนลงไป
บักลาบ่อยากอาบแดดครับบักลา
เออ
ฮ้อนครับ อีพ่อก็บังคับให้อาลาอาบแดดอยู่เนาะ
บังครับ อยากให้นอนเล่นเฉยๆ
<laughs> อาบแดดก่อน
หมดแล้ว หมดแล้วครับมามา
เฮ้ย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 เล่นดินแล้ว เอาเล่นดินบ้านเพิ่นแล้ว เอา โยกไปก็โยกมาสิลูกเอาโยกไปก็โยกมา โอ้นะคะพี่น้อง
โยกไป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 เอาก็ไม่เรื่องโยกไป
เฮ้ย
โยกไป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 ไปทางงัดงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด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 ทางงัดทางงัดงัดทางงัดอ่ะสูงสูงงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดสูงไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ็ดอีหยังสิเฮ้ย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 
สูงงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดสูงไหน้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ ยอยากเห็นจังใดแต่จังใด
หาแต่ของกินอย่างเดียวเลย
หาแต่แนวกิน อยากกลับบ้านแล้ว ดูนะคะแม่แม่หนูจะนะคะคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านสิให้เบิ้ง อันนี้นะคะเป็นรถใหม่ รถใหม่ของ น้าหำ เพิ่นว่ารถปิกอัพคันนั้นกินน้ำมันแห้ง เพิ่นก็เลยเนาะค่ะไปเอาเงินกับพ่อปู่แม่ย่าเนาะค่ะไปเอาคะแนน กับพ่อปู่แม่ย่ามา มาออก คุณปู่บอกว่าออกรถคันนี้ เติมน้ำมันบ่แพง ร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนนะคะวิ่งได้ประมาณสามสี่ห้าวัน
อาทิตย์แล้วครับ
รถตุ๊กๆนะคะหัวรถไถหน้าบ้านเฮา คุณปู่นะคะนี่เพิ่นเป็นคน เสนอนะคะเพิ่นอยากให้ลูกชายเซฟนะคะน้ำมันรถคันนั้นเพิ่นว่า ดูนะคะ เท่มาก เพื่อลูกชายทำได้ทุกอย่าง เอาเงินกับพ่อติ
ยืมครับผม
<laughs> ยืมเงินกับพ่อปูเพิ่นว่า
ทุกวันก็ขี่แต่คันใหญ่นั้น
พ่อปู
ไม่เหลืออะไรเลยผมไม่เหลือเลย
ไม่ไหว
ครับไม่เหลืออะไรเลย
น้ำมัน ไปตัดหญ้า
ครับเดี๋ยว ห้าห้าร้อยห้าร้อยคะแนนก็ อยู่ได้สามวัน
<laughs>
นะครับอันนี้ช้าแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆผมวันละเที่ยว
อันละเที่ยวเนาะ
ผม
รถนะคะไหนไหนไหนไปเคาะรถไหมนี่
สวัสดีสวย สวัสดี สวัสดีสวยสวัสดีสวยครับสวัสดีสวย
เอ อ
อ่าไปเข้ารถก่อนเข้ารถเข้ารถ
ดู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 พ่อ พ่อเพิ่นออกมาเพื่อบักหลาได้นี่กับแม่ทองคูณได้นี่
เข้าเข้า
เอาเคาะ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 เจิมเจิม
เข้ารถ
เจิมในจักหน่อย เจิมรถไหมนี่
จะขึ้นจะขึ้นแล้ว
เจิมรถแล้วเจิมรถแล้วเจิมรถให้พ่อก่อน โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุก ๆกำลังใจที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สวัสดีครับ
กด subscribe กดกระดิ่ง
อาจารย์เพิ่มสวัสดีครับสวยสวย
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่มพูนด้วยนะคะ
สูงสวัสดีครับสวย สูง สวัสดีครับสวยสูงสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังแรงใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เสียงด้วยเสียงด้วย bye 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 ด้วย bye bye แม่ด้วย bye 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 เออ